ขั้นตอนการบันทึกผลการสำรวจผ่านเว็บแอปพลิเคชัน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วีดิทัศน์สอนการใช้งานระบบสารสนเทศ เพื่อการคัดกรองนักเรียนยากจนบนเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ในการคัดกรองนักเรียนยากจนผ่านเว็บแอปพลิเคชัน ผู้ใช้สามารถเข้าไปใช้งานได้ที่เว็บไซต์ของระบบครับ โดยโปรแกรมใช้งานบนเว็บแอปพลิเคชัน จะสามารถแสดงผลได้ดีบน Google Chrome เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป กระบวนการคัดกรองนักเรียนยากจน โดยบันทึกข้อมูลผ่านเว็บแอปพลิเคชันในคอมพิวเตอร์ ให้ครูถือกระดาษแบบคัดกรอง นรศูนย์หนึ่ง เพื่อไปคัดกรองนักเรียนยากจน นำข้อมูลมาบันทึกเข้าสู่ระบบสารสนเทศ ผ่านเว็บแอปพลิเคชันในคอมพิวเตอร์ แนบรูปสภาพบ้านของนักเรียนที่ถ่ายมาเข้าสู่ระบบ ปักหมุดตำแหน่งที่ตั้งบ้านของนักเรียนใน Google Map การล็อกอินลงชื่อเข้าใช้ระบบ โรงเรียนจะได้รับชื่อผู้ใช้หรือ Username และรหัสผ่านหรือ Password หนึ่งชุด โดยผู้ใช้สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านดังกล่าว แล้วกดเข้าสู่ระบบ เลือกระดับชั้นและห้อง จากนั้นกดค้นหา เมื่อเข้าสู่เมนูแบบขอรับทุนทางการศึกษา ระบบจะแสดงรายชื่อนักเรียนยากจนที่อยู่ในระบบ ดี เอ็ม ซี ของโรงเรียนนั้นๆ ให้กดที่ปุ่มขอรับทุน เพื่อกรอกแบบฟอร์มขอรับทุนสำหรับนักเรียนคนนั้นๆ หลังจากกดที่ปุ่มขอรับทุนแล้ว ระบบจะแสดงแถบสถานะการบันทึกข้อมูล โดยการบันทึกข้อมูลแบบขอรับทุนการศึกษานักเรียนยากจน นรศูนย์หนึ่ง แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ดังนี้ ข้อมูลผู้ปกครองและรายได้ครัวเรือน สถานะครัวเรือน รูปสภาพบ้าน และข้อมูลตำแหน่งบ้าน ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลผู้ปกครองและรายได้ครัวเรือน กดที่ไอคอนรูปคนบนแถบสถานะการบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งประกอบด้วย ชื่อ นามสกุล ชั้นเรียน และเลขบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จากฐานข้อมูลเด็กยากจน ในระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล หรือ ดี เอ็ม ซี จากนั้นให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลผู้ปกครองของนักเรียน ซึ่งประกอบด้วย ชื่อ นามสกุล ความสัมพันธ์กับนักเรียน และระดับการศึกษาสูงสุดของผู้ปกครอง ให้ผู้ใช้บันทึกข้อมูลจำนวนสมาชิกในครัวเรือน และข้อมูลรายได้ของสมาชิกในครัวเรือน ซึ่งจะแสดงเป็นตารางประกอบด้วยคอลัมน์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ ความสัมพันธ์กับนักเรียน ให้กดเลือกความสัมพันธ์กับนักเรียน เช่น มารดา บิดา ย่า ยาย เป็นต้น อายุ ให้กรอกอายุของบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับนักเรียน ความพิการทางร่างกายและสติปัญญา ถ้าบุคคลผู้นั้นมีความพิการให้เลือก ใช่ แต่ถ้าไม่มีความพิการให้เลือก ไม่ใช่ รายได้ต่อเดือนของบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับนักเรียนจะประกอบด้วยรายได้ ห้า ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ค่าจ้างเงินเดือน สอง รายได้จากการประกอบอาชีพทางการเกษตร สาม รายได้จากธุรกิจส่วนตัว สี่ รายได้จากสวัสดิการจากรัฐหรือเอกชน และ ห้า รายได้จากแหล่งอื่น ซึ่งจะกรอกข้อมูลในรูปแบบตัวเลขที่มีทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าไม่มีรายได้ในส่วนใดให้ใส่ศูนย์ ระบบจะบวกรวมรายได้ให้ผู้ใช้ไว้ในช่องรายได้รวมเฉลี่ยต่อเดือน หากกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบจะแจ้งเตือน รวมรายได้ครัวเรือน รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อเดือน ทั้งสองส่วนนี้ ระบบสารสนเทศจะทำการคำนวณให้โดยอัตโนมัติ หลังจากที่ท่านกรอกข้อมูลเสร็จ เพื่อนำไปพิจารณารายได้ครัวเรือนของนักเรียนคนนี้ ว่ามีความยากจนหรือไม่ เมื่อผู้ใช้บันทึกข้อมูลในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม ถัดไป เพื่อกรอกข้อมูลในส่วนถัดไป หากกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบจะแจ้งเตือน และไม่สามารถทำงานในขั้นตอนถัดไปได้ ส่วนที่สอง สถานะครัวเรือน ให้ผู้ใช้บันทึกข้อมูลสถานะของครัวเรือน โดยกรอกเฉพาะข้อมูลของบุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านในปัจจุบัน ข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลที่แสดงสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนและครอบครัว อันประกอบด้วย หนึ่ง ครัวเรือนมีภาวะพึ่งพิง สอง สภาพที่อยู่อาศัย สาม ยานพาหนะของครอบครัว และ สี่ เป็นเกษตรกรที่มีที่ดินทำกิน รวมเช่า การกรอกข้อมูลจะมีตัวเลือก ให้ผู้ใช้เลือกข้อมูลตามความเป็นจริง และตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ ให้ผู้ใช้บันทึกข้อมูลช่องทางการรับเงินทุนการศึกษา โดยให้ผู้ปกครองเลือกระหว่าง รับที่โรงเรียน หรือ รับผ่านบัญชีธนาคาร ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้น เมื่อผู้ใช้บันทึกข้อมูลในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม ถัดไป เพื่อทำการกรอกข้อมูลในส่วนถัดไป หากกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบจะแจ้งเตือนและไม่สามารถทำงานในขั้นตอนถัดไปได้ ส่วนที่ สาม รูปสภาพบ้าน กดที่ไอคอนรูปภาพ บนแถบสถานะการบันทึกข้อมูล ผู้ใช้แนบรูปถ่ายบ้านของนักเรียน เพื่อแนบพร้อมแบบขอรับทุน โดยให้แนบรูปภาพสองรูป คือ รูปที่หนึ่ง รูปถ่ายสภาพภายนอกของบ้านนักเรียน มีหลังคาและฝาบ้าน และรูปที่สอง รูปถ่ายภายในบ้านของนักเรียน เพื่อช่วยในการพิจารณาสภาพความยากจนของเด็กนักเรียน โดยกดที่ปุ่มเลือกไฟล์ แล้วเลือกไฟล์รูปภาพที่ต้องการอัปโหลด หลังจากนั้นกดที่ปุ่ม Open เพื่อเลือกไฟล์รูปภาพที่ต้องการบันทึก เมื่อผู้ใช้บันทึกข้อมูลในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม ถัดไป เพื่อกรอกข้อมูลในส่วนถัดไป หากกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน ระบบจะแจ้งเตือน และไม่สามารถทำงานในขั้นตอนถัดไปได้ ส่วนที่ สี่ ข้อมูลที่ตั้งของบ้าน สำหรับการตั้งค่าพิกัดที่ตั้งของบ้านนักเรียน มีวิธีการใช้สองลักษณะ คือ หนึ่ง บันทึก แก้ไขข้อมูลพิกัด และ สอง ข้ามไปส่วนถัดไป กรณีที่ หนึ่ง บันทึกแก้ไขข้อมูลพิกัด เมื่อกดเข้ามา ระบบจะแสดงแผนที่ Google Map แล้วปักหมุดไปที่บริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียนนั้นๆ ผู้ใช้สามารถย้ายหมุดไปปักที่บ้านของนักเรียนได้ แล้วพิกัดจะถูกเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติ กรณีที่ สอง ข้ามไปส่วนถัดไป ถ้าหากไม่มีข้อมูล ผู้ใช้สามารถกดข้ามได้ แต่จะมีข้อความแจ้งเตือน ให้กดตกลง เพื่อข้ามไปขั้นตอนถัดไป จากนั้นจะมีหน้าสรุปข้อมูลปรากฏขึ้นมา เพื่อให้ท่านรับรองข้อมูลว่าเป็นความจริงหรือไม่ โดยท่านสามารถเลื่อนดูข้อมูลที่บันทึกไว้แล้วได้ เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นจึงกดรับรองว่าข้อมูลเป็นความจริง การเรียกดูเอกสารแนบและรายงานระดับโรงเรียน ผู้ใช้สามารถเรียกดูและสั่งพิมพ์เอกสารแบบนรศูนย์หนึ่งและเอกสารแนบรูปสภาพบ้านได้ด้วยตนเอง เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน อีกทั้งยังสามารถดูผลการตอบแบบขอรับทุนการศึกษาของนักเรียนในความดูแลของท่านได้ สำหรับการเข้าดูรายงานนั้น ไปที่กลุ่มเมนูรายงานในหน้าแรก จะปรากฏหน้าจอระบบดังนี้ ระบบจะแสดงหน้าแรก ซึ่งมีสามเมนูใช้งาน ได้แก่ พิมพ์แบบนรศูนย์หนึ่ง สำหรับดูผลการตอบแบบขอรับทุนการศึกษานักเรียนยากจน นรศูนย์หนึ่ง รายบุคคล พิมพ์แบบนรศูนย์สอง สำหรับดูผลการตอบแบบขอรับทุนการศึกษานักเรียนยากจน นรศูนย์สอง รายบุคคล และ รายงานรายโรงเรียน สำหรับดูผลสรุปผลรวมรายได้ของบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับนักเรียนแต่ละคนในโรงเรียน ซึ่งเป็นตัวช่วยตัดสินใจในการให้ทุนการศึกษาของนักเรียน รายงานแบบนรศูนย์หนึ่ง เมื่อกดที่ปุ่มเข้าไปในรายงานแบบนรศูนย์หนึ่ง จะแสดงรายชื่อนักเรียนที่ตอบแบบขอรับทุนการศึกษานักเรียนยากจน นรศูนย์หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้สามารถดูรายละเอียดเอกสารนรศูนย์หนึ่งของนักเรียนแต่ละคนได้ โดยกดที่ปุ่ม เอกสารนรศูนย์หนึ่ง เมื่อกดแล้ว หน้าต่างแสดงรายงานดังรูปตัวอย่างนี้ หากท่านต้องการเซฟไฟล์ข้อมูลของเด็กนักเรียนคนดังกล่าว ให้ท่านกดที่ไอคอนเซฟ โดยท่านสามารถเลือกประเภทของไฟล์เอกสารเป็น Excel พี ดี เอฟ หรือ Word Document ก็ได้ครับ เอกสารแบบนรศูนย์หนึ่ง หน้าแรก ประกอบด้วยข้อมูลนักเรียน ข้อมูลครอบครัว และรายได้ของสมาชิกในครัวเรือน และวิธีการรับเงินทุนการศึกษา เอกสารแบบนรศูนย์หนึ่ง หน้าสอง เป็นเอกสารแนบรูปถ่ายบ้านของนักเรียนจำนวนสองรูป และส่วนของการรับรองความเป็นจริงของข้อมูล เอกสารแบบนรศูนย์สอง เป็นแบบรับรองสถานะครัวเรือนของนักเรียน โดยจะให้ผู้คัดกรองรับรองข้อมูลว่าเป็นความจริง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ผู้ใช้สามารถเรียกดูรายละเอียดของเอกสารนี้ได้ โดยกดที่ปุ่ม เอกสารนรศูนย์สอง และสามารถจัดเก็บเอกสารได้ ด้วยการกดที่ไอคอน Save เพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารได้ เช่นเดียวกับรายงานแบบนรศูนย์หนึ่งครับ ส่วนรายงานรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคน เป็นรายงานสรุปผลรวมรายได้ของบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับนักเรียน เมื่อกดที่ปุ่มเข้าไป จะแสดงถึงรายชื่อนักเรียนและรายได้ครัวเรือนเฉลี่ย ซึ่งผู้ใช้สามารถกดที่ไอคอน Save เพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารได้ เช่นเดียวกับรายงานแบบนรศูนย์หนึ่งและนรศูนย์สองครับ เสร็จสิ้นการใช้งานระบบสารสนเทศ เพื่อการดูแลนักเรียนยากจนบนเว็บแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ขอบคุณครับ